นี่นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศได้ปลาดาบนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์จากซอซันนะครับผม นี่ปลาดาบครับ เยี่ยมมากเลยนะครับผม ก็เป็นปลาดาบที่ไซส์สวยงามนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นสามขุนพลนะครับผม ของเดอะแก๊งนะครับผม ที่มาตกปลานะครับผม นี่ก็เป็นเขตแถวซอซันนะครับผม ที่อยู่ระหว่างซอซันกับทังจินนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นไซส์ที่สวยงามมากเลยนะครับผม นี่ เป็นบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม จะมีฝนนิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นไซส์ที่สวยงามมากนะครับผม ก็ วันนี้ก็มีทีมงานมาเยอะนะครับผม นะครับ ก็จะพยายามทำผลงานนะครับผม ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม นะครับ บรรยากาศก็จะดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับผม หลังจากที่เราเลิกตกแล้วนะครับผม ก็จะโชว์ผลงานนะครับผม ให้กับเพื่อนๆดูนะครับผม นี่นะครับ หมายนี่สวยมากเลยนะครับผม นะครับ ก็เป็นหมายมหาชนนะครับผม ที่ทั้งคนต่างชาตินะครับผม แล้วก็คนเกาหลีนะครับผม ก็นิยมมาตกกันนะครับผม นะครับ หมายนี้สวยงามมากเลย นี่นะครับ นี่ก็เป็นทีมงานเรานะครับผม มาตกกันนะครับ ก็มีอุปสรรคฝนตกนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับผม นะครับ เพราะว่าฝนตกนิดเดียวเองนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามเดอะแก๊งของเราด้วยนะครับผม นี่นะครับ กำลังเตรียมปลดปลาอยู่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม